พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าคือพระเจ้าที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตก็ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ เรามาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับรายการของเราก็จะนำสาระน่ารู้ข้อคิดที่มาจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าและในมุมมองของผู้ที่มีประสบการณ์ผู้ที่มีความรู้ในด้านศาสนศาสตร์ในด้านพระคำของพระเจ้าที่ได้ค้นคว้าและเขียนบันทึกไว้ในบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันที่ผลิตโดยองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ในประเทศไทยมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับและนอกจากนี้ตัวผมเองก็มีข้อคิดในบางแง่มุมที่จะเสริมสร้างให้เรามีมุมมองภาพในเรื่องความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อบริบทต่างๆในพระคัมภีร์นะครับที่นำมาประยุกต์เปรียบเทียบกับเราทั้งหลายที่เป็นคนไทยที่เป็นคริสเตียนผู้ที่รักพระเจ้าและเราจะได้รู้ว่าแท้ที่จริงนั้นการที่เราบอกว่าเรารักพระเจ้าแล้วเราหน้ามืดตามัวเราดำเนินชีวิตเราตะพึดตะพือโดยไม่สนใจโลกภายนอกไม่สนใจคนข้างเคียงคนรอบตัวทั้งทั้งที่คนเหล่านั้นก็เป็นญาติสนิทมิตรสหายของเราบางทีเขาเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเราเป็นบิดามารดาคนใกล้ชิดเราแต่เราไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อท่าทีที่เราบอกว่าเรารักพระเจ้าแสดงตัวบางครั้งอาจจะบอกได้ว่าไม่น่ารักไม่น่าคบเลยนะครับในสังคมเพราะว่าอะไรเราก็ปฏิเสธว่าทำไม่ได้เพราะว่าฉันเป็นคริสต์ทำไม่ได้มันจะผิดเพราะว่าฉันเป็นคริสเตียนคืออะไรกันนักกันหนาในการดำเนินชีวิตของเราบางครั้งเราพูดซึ่งอาจจะเป็นความจริงว่าพระคำของพระเจ้าได้ห้ามเอาไว้แต่เราน่าจะมีท่าทีน่าจะมีมุมมองวิธีการที่จะอธิบายที่จะบอกถึงเหตุผลชัดเจนว่าทำแบบนี้ไม่ได้เพราะอะไรที่พระเจ้าไม่ให้ทำเพราะอะไร หรือถ้าทำไม่ได้แบบนี้เราจะทำอย่างอื่นแทนหรือทำอย่างไรถึงจะทำได้หาใช่ด้วยการหักด้ามพระด้วยเข่าปฏิเสธหันหลังฟาดฟันคนอยู่รอบตัวเราไม่มีความสุขเรามีความสุขในพระเจ้าคนเดียวก็พอแล้วฉันไม่สนโลกว่าคนรอบข้างจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาไม่เชื่อพระเยซูก็จะไปสนใจทำไมฉันไม่สนเพราะว่าฉันมีพระเยซูฉันรักพระเจ้านมัสการบ้านทั้งบ้านเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าเราก็ร้องเพลงเสียงดังอธิษฐานเสียงดังเหมือนกับโวกเวกโวยวายเหมือนบางทีฟังดูไกลๆเหมือนกับเรากำลังมีเจ้าเข้าทรงเราหรือกำลังถูกสิงหรือกำลังคลั่งอะไรก็ไม่ผิดไม่ปานในการที่เขามองแบบนั้นซึ่งแทนที่การที่เรารักพระเจ้าเคร่งในพระเจ้าเอาจริงเอาจังในพระเจ้ากระตือรือร้นในพระเจ้าจะทำให้คนอื่นมองเห็นว่าโอ้พระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่น่าเกรงขามน่ายำเกรงเป็นผู้ที่ทุกคนแสวงหาปรารถนาที่จะมาดำเนินชีวิตในร่มเงาในร่มพระคุณของพระเจ้าด้วยอะไรแบบนี้นะครับหลายครั้งเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนโดยเฉพาะคนไทยเรานะครับเราแสดงท่าทีในการเป็นคริสเตียนบางครั้งก็อาจจะมากไปหน่อยอาจจะเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งบางทีก็ทำให้เป็นปัญหา มาจากตัวเราที่ทำให้การประกาศความรักของพระเจ้าที่จะไปถึงพวกเขาการจะนำความรักของพระเจ้าความรอดของพระเจ้าไปถึงผู้คนรอบตัวเรานั้นแทนที่จะเป็นสิ่งที่เสริมสร้างเป็นพรแต่กลับกลายเป็นการทะเลาะวิวาทเป็นการสร้างกำแพงเป็นการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งหมู่แบ่งคณะกันโดยที่ฉันทำอย่างนี้เธอทำอย่างนั้นแทนที่จะเป็นการประกาศกับคนภายนอกก็เลยทำไม่ได้ตอนนี้ก็มองเห็นทั่วไปใช่ไหมครับว่ามีคริสเตียนเยอะแยะที่ใช้คำว่าแย่งลูกแกะกันนะครับคือบางครั้งคริสตจักรเขาอยู่ที่นั่นมาเป็นร้อยสองร้อยปีเราก็ไปเปิดโบสถ์เสร็จแล้วสมาชิกหลักๆก็มาจากโบสถ์ข้างๆนี่แหละนะครับแล้วเราก็บอกว่านี่พระเจ้าทรงนำพระเจ้าเมตตาเราขยายคริสตจักรขึ้นมาเติบโตนับหัวโดยรวมมันก็ยังเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีคนใหม่เข้ามาเป็นคริสเตียนเลยก็มาแย่งจากโบสถ์นั้นหน่อยโบสถ์นี้หน่อยมารวมเป็นกลุ่มของตัวเองนะครับเหมือนกับที่เราบีบลูกโป่งนะครับมันจะโป่งตรงนี้มันจะยุบที่นั่นแล้วก็พอเราย้ายที่บีบมันก็จะกลับมาไหลไปไหลมาแค่นี้นะครับนี่จึงทำให้เหมือนกับว่าการประกาศการสร้างสาวกการมีผู้เชื่อใหม่เข้ามาในคริสตจักรนั้นแทบจะไม่เป็นผู้ที่เชื่อใหม่จริงๆแต่นำคนใหม่มาโบสถ์ของตัวเองโดยที่คนเหล่านั้นก็มาจากโบสถ์อื่นๆรอบๆนั่นแหละนะครับนี่ก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในยุคนี้ในทุกวันนี้นะครับหลายคนก็ยิ่งตั้งต้นในการประกาศว่าโบสถ์ของคริสตจักรรุ่นนี้คริสตจักรแบบนี้เป็นคริสตจักรที่ตายแล้วเป็นคริสตจักรที่ไม่มีพระวิญญาณเป็นคริสตจักรที่ไม่ได้รับความรอดเพราะฉะนั้นคริสตจักรของเราดีกว่ามาหาเราเลยก็ยก มาทั้งโบสถ์โบสถ์นั้นโบสถ์นี้แล้วก็เอาทุนไปล่อบางทีก็เอาเงินไปแจกบางทีก็ให้การดูแลเอาใจใส่ก็คือมีวิธีการมากมายแทนที่เราจะไปทุ่มเทประกาศกับคนที่ไม่เชื่อโดยใช้ความรักนะครับผมเชื่อว่าเราอ่อนในเรื่องความรักเราอ่อนหัดในเรื่องการสำแดงความรักความเมตตาจริงๆพอเรามาเป็นคริสเตียนเราก็นึกว่าเราเป็นคนใหม่โดยที่ไม่เป็นแบบเดิมก็คือก้าวร้าวกว่าเดิมซะอีกนะครับไม่น่ารักกว่าเดิมซะอีกนี่ก็เป็นสิ่งที่บางครั้งก็น่าสงสารนะครับชีวิตคริสเตียนก็โดดเดี่ยวก็กลายเป็นว่าเราจะมีโลกของพวกเราเองคุณผู้ฟังครับนี่เป็นสิ่งที่ผมก็จะนำมาเสนอมาเป็นข้อคิดให้เราทั้งหลายลองใคร่ครวญดูว่าแท้ที่จริงพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคริสเตียนและเป็นคนใหม่แบบนั้นคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นมุมมองจากพระคำของพระเจ้าในบางบทบางตอนที่เราได้ศึกษาร่วมกันผมก็จะนำมาถ่ายทอดนำมาขยายความในมุมของเราทั้งหลายนะครับในมุมของเราที่เป็นคนไทยที่เป็นคริสเตียนในท้องถิ่นนะครับซึ่งก็มีหลายกลุ่มหลายคณะที่มาอยู่ร่วมกันแต่เราก็เป็นคริสเตียนเหมือนกันเขาไม่ได้แยกคนที่มองเขาไม่รู้นะครับว่าเรามาจากกลุ่มไหนใครเป็นใครและในสายพระเนตรของพระเจ้าก็ไม่ได้มีหมู่มีคณะด้วยนะครับแต่เรามนุษย์นั่นแหละแยกกันเองนะครับตัวปัญหาจึงทำให้การประกาศและก็การเติบโตของผู้เชื่อในคริสตจักรไทยนั้นมีจำนวนที่อาจจะว่ากันว่าย่ำอยู่กับที่หรือแทบจะไม่เติบโตเลยนะครับคุณผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามเราจะต้องยืนหยัดว่าพระเจ้าของเรานั้นมีความยิ่งใหญ่อย่างไรเราอย่าไปใส่ใจอย่าไปพูดพาดพิงอย่าไปกล่าวอ้างว่าพระเจ้าของเราดีพระของเธอศาสนาเธอไม่ดีแบบนั้นแบบนี้ซึ่งผมว่าไม่น่าจะเป็นสิ่งที่งดงามในการที่จะประกาศหรือสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าถ้าพระเจ้าของเราดีเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นแสงสว่างให้คนอื่นได้เห็นเขาสัมผัสได้นะครับไม่ต้องพูดสักแอะเดียวเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นคริสเตียนในมุมถ้าเราสำแดงความรักเป็นคนสุภาพอ่อนโยนเป็นคนที่ให้เกียรติกับพวกเขานะครับซึ่งผมเชื่อว่าเรารู้ดีแต่หลายครั้งเราก็กลายเป็นคนก้าวร้าวไปพยายามที่จะยัดข่าวประเสริฐยัดพระกิตติคุณใส่หัวของเขารีบกลับใจรีบมารับเชื่อไม่รับเชื่อวันนี้คุณตายตกนรกพินาศบางทีผมว่ามันน่ากลัวเหลือเกินถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ฟังครับผมมีพระวจนะธรรมของพระเจ้าข้อหนึ่งนะครับที่อยากจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราก่อนที่เราจะศึกษาถึงความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราในพระธรรมวันนี้นะครับ ข้อพระคัมภีร์ที่จะนำมาเตรียมจิตใจเราทั้งหลายในวันนี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบห้าในข้อที่สามนะครับ สดุดีบทที่เก้าสิบห้าข้อสามมีใจความว่า เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าใหญ่ยิ่งและทรงเป็นกษัตริย์ใหญ่ยิ่งเหนือพระทั้งหลาย เรารู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เหนือพระทั้งหลายเหนือรูปเคารพทั้งหลายแต่ขอให้เราที่จะมีสติปัญญาในการจะแบ่งปันความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านการดำเนินชีวิตของเรามากกว่าที่จะไปกล่าวอ้างและพาดพิงถึงความเชื่อของพี่น้องที่เราได้ใช้ชีวิตมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับเขาในสังคมในชุมชนของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยครับ อยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลนะครับบทที่ห้าวันนี้เราจะศึกษากันทั้งบทที่ห้านี้เลยนะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งเรื่อยไปจนจบบทในข้อที่สิบสองครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คนฟิลิสเตียกับหีบพันธสัญญา เมื่อพวกฟิลิสเตียยึดหีบของพระเจ้าไปนั้น พวกเขานำไปจากเอเบนเอเซอร์ถึงเมืองอัชโดด และพวกฟิลิสเตียก็นำหีบของพระเจ้าเข้าไปไว้ในโบสถ์ของพระดาโกน และวางไว้ข้างพระดาโกน และเมื่อชาวอัชโดดตื่นแต่เช้าในวันรุ่งขึ้น ดูเถิดพระดาโกนได้ล้มหน้าคว่ำมาอย่างพื้นดินตรงหน้าหีบของพระยาเวห์พวกเขาจึงยกพระดาโกนขึ้นตั้งไว้ในที่เดิม แต่เมื่อพวกเขาตื่นแต่เช้าในวันรุ่งขึ้นดูสิพระดาโกนก็ล้มหน้าคว่ำมายังพื้นดินตรงหน้าหีบของพระยาเวห์ เศียรของพระดาโกนและมือทั้งสองก็หักออกอยู่ที่ธรณีประตูเหลืออยู่แต่ลำตัวพระดาโกน เพราะฉะนั้นพวกปุโรหิตของพระดาโกนและทุกคนที่เข้าไปในโบสถ์ของพระดาโกนจึงไม่เหยียบธรณีประตูโบสถ์พระดาโกนที่เมืองอัชโดดจนถึงทุกวันนี้ พระหัตถ์ของพระยาเวห์อยู่เหนือประชาชนอัชโดดอย่างหนัก พระองค์ทรงทำให้พวกเขาคร้ามกลัวและทรงเฆี่ยนพวกเขาด้วยฝีทั้งที่เมืองอัชโดดและเขตชายแดนของเมืองนั้น และเมื่อชาวเมืองอัชโดดเห็นอย่างนั้นพวกเขากล่าวว่า อย่าให้หีบของพระเจ้าของอิสราเอลอยู่กับเราเลย เพราะว่าพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือเราและเหนือพระดาโกนพระของเราอย่างหนัก พวกเขาจึงใช้คนไปเรียกประชุมเจ้านายทั้งสิ้นของฟิลิสเตียและกล่าวว่า เราจะทำอย่างไรดีกับหีบของพระเจ้าของอิสราเอล พวกเขาตอบว่า ให้เรานำหีบของพระเจ้าของอิสราเอลย้ายไปที่เมืองกัด เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงย้ายหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไป แต่เมื่อพวกเขาย้ายหีบไปเมืองนั้นแล้ว พระหัตถ์ของพระยาเวห์ก็ต่อสู้เมืองนั้นทำให้เกิดความวุ่นวายยิ่งใหญ่นัก และทรงเฆี่ยนชาวเมืองนั้นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คือให้เกิดฝีขึ้นที่ตัวพวกเขา พวกเขาจึงส่งหีบของพระเจ้าไปยังเมืองเอโครน และต่อมาเมื่อหีบของพระเจ้ามาถึงเมืองเอโครน ชาวเมืองเอโครนร้องว่า พวกเขาย้ายหีบของพระเจ้าของอิสราเอลมาให้เราเพื่อจะฆ่าเราและประชาชนของเราเสีย พวกเขาจึงส่งคนไปเรียกประชุมเจ้านายทั้งหมดของพวกฟิลิสเตียและกล่าวว่า จงส่งหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไปเสีย ให้หีบนั้นกลับไปยังที่เดิม เพื่อหีบนั้นจะไม่ได้ฆ่าเราหรือประชาชนของเราเสีย เพราะว่ามีความวุ่นวายกลัวตายอยู่ทั้งเมือง พระหัตถ์ของพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นอย่างหนักยิ่งนัก ชาวเมืองที่ไม่ตายก็เป็นฝีและเสียงร้องขอความช่วยเหลือของชาวเมืองนั้นก็ขึ้นไปอย่างฟ้าสวรรค์ จบพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง คุณผู้ฟังครับและต่อจากนี้ไปนะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า กองทัพอิสราเอลอาจปฏิบัติต่อหีบพันธสัญญาเหมือนเป็นเครื่องรางของขลัง แต่พวกฟิลิสเตียกลับปฏิบัติต่อหีบพันธสัญญาด้วยความเคารพอย่างยิ่งโดยนำไปไว้ในวิหารของพระดาโกนเทพสูงสุดของชาวฟิลิสเตีย ซึ่งมีรูปร่างลักษณะครึ่งคนครึ่งปลา พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวพระเจ้าของอิสราเอลที่มีฤทธานุภาพ เรื่องราวนี้น่าตื่นเต้นเร้าใจอย่างเห็นได้ชัด และสำหรับเราทั้งหลายอาจจะมีทั้งความตื่นเต้นความหวาดกลัวและความตลกขบขันไปด้วยเมื่อเราฟังเรื่องนี้นะครับ และในคราวที่สองที่พระดาโกนล้มหน้าคว่ำมายังพื้นดินตรงหน้าหีบพันธสัญญานั้น มือและเศียรของพระดาโกนก็หักออกตกอยู่ที่ธรณีประตู พระเจ้าของใครยิ่งใหญ่กว่ากันล่ะในตอนนี้ พวกฟิลิสเตียจะรู้สึกอับอายขายหน้าสักเพียงใดที่พระของพวกเขาล้มลงและต้องพบกับความเสียหายอย่างนั้น คุณผู้ฟังครับสิ่งที่มีนัยยะสำคัญในที่นี้ก็คือว่า ผู้เขียนได้กล่าวอ้างถึงพระหัตถ์ของพระเจ้าถึงสามครั้งด้วยกันนะครับ ในการกล่าวถึงการลงโทษที่เกิดกับเมืองทั้งสาม ซึ่งอาจจะเป็นโรคระบาดชนิดที่เป็นฝีนะครับ คุณผู้ฟังครับชัยชนะของพวกฟิลิสเตีย ความภาคภูมิใจความยินดีในชัยชนะของพวกเขานั้นก็คงจะจบสิ้นลงแล้วนะครับเพราะเราเห็นว่าพวกเขาแทบจะต้องรีบช่วยกันกำจัดหีบพันธสัญญาไปให้พ้นจากพวกเขาอย่างไม่รีรอเลยนะครับเพราะว่ายิ่งอยู่ก็ยิ่งทำให้เกิดความสูญเสียเกิดความเจ็บป่วยและมีผู้คนล้มตายไปเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ฟังครับในโลกของเราที่มีความเชื่อหลากหลาย เราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับ จึงเป็นการง่ายที่เราจะผ่อนคลายจากหลักข้อเชื่อของเราในการประกาศเอกลักษณ์จุดยืนของพระคริสต์ต่อมวลมนุษยชาติ คุณผู้ฟังครับเรื่องราวในวันนี้ถ้าจะว่าไปก็เปรียบเหมือนกับถังน้ำเย็นที่สาดเข้ามาทำให้เราตื่นตัวและพร้อมที่จะยืนหยัดอย่างมีเมตตา แต่ก็ยังคงยืนยันหนักแน่นในความมั่นใจที่เรามีในพระเจ้าหนึ่งเดียวของเราอย่างแท้จริงนะครับ คุณผู้ฟังครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับในฐานะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่มีความเชื่อในศาสนาที่หลากหลายรอบตัวเราเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่อยู่รอบตัวเราซึ่งหลายคนที่เราได้เกี่ยวข้องกับพวกเขาไม่ใช่เป็นคนน่าเกลียดน่าชังหรือเป็นศัตรูไปหมดนะครับหลายต่อหลายคนมีความน่ารักและเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นผู้คนที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกับพวกเขายังมีความสุขและอย่างมีสันติสุขไม่เคยมีความกระทบกระทั่งในเรื่องความเชื่อในหลักความเชื่อของเราหรือความหลากหลายที่เรามีอยู่นะครับดังนั้นให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่จะมีสติปัญญาและมีโอกาสมีจังหวะมีช่องทางมีประตู ที่จะเปิดออกให้เราได้สำแดงความจริงขององค์พระเยซูคริสต์ที่เราปรนนิบัติที่เรานับถือและที่เราเชื่ออยู่ในเวลานี้นะครับให้พวกเขาสามารถสัมผัสถึงแก่นแท้และได้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์องค์นี้ด้วยตัวของเขาเองจากการสำแดงความรักจากการเอาใจใส่จากการปฏิสัมพันธ์ที่เรามีต่อพวกเขานะครับเราอย่าได้ใช้ความก้าวร้าวหรือการจู่โจมหรือการที่ทำให้พวกเขาเกิดการตั้งกำแพงหรือปฏิเสธพระเจ้าเพราะท่าทีของเราที่แข็งกร้าวในเรื่องความเชื่อของเราที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับผมเชื่อว่าถ้าเรามีความละมุนละม่อมและมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและใช้ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นสำแดงความรักอย่างสุภาพอ่อนโยนก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดประการหนึ่งนะครับในการที่จะนำผู้คนมากมายให้ตอบสนองต่อความรักของพระเจ้าให้เห็นความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของพวกเรานะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
นี่คือความจริงเหนือสิ่งอื่นใด คือพระองค์ทรงไทย เกินกล่าวใครคำบางถูกทรมานสุดแสนจะบันมองไม่ ทนเจ็บปวดดวงใจ จนร้องไห้กล้ำกลืนฟื้นทนความตายไม้ใจจะช่วยประชา ให้รอดจากตายสุขสบายนิรันดร์เป็นขวัญใจไม่หวั่นโอองค์ราชันนั้นทรงนามเยซู โอองค์ทรงชัยเชื่อแล้วไม่ต้องตาย ยอมน้อมลงกราบไหว้ พระบาทไทยเป็นเจ้าทรงนามเยซูผู้คิดเอ็นดูปวงข้า จนวายชีพชีวา เพราะปวงข้าคนพาลขอจงวางใจเชื่อในผู้อภิบาล นามท่านเยซูผู้ทรงแสนดียังไม่มีใครเท่า เป็นห่วงพวกเราเหลือจะเฝ้าพันนานา โอ้องค์ทรงชัยเชื่อแล้วไม่ต้องตาย ยอมน้อมลงกราบไหว้ พระบาทไทยเป็นเจ้าทรงนามเยซูผู้คิดเอ็นดูปวงข้า จนวายชีพชีวา เพราะพวงข้าคนพาลขอจงวางใจ เชื่อในผู้อภิบาล นามท่านเยซูผู้ทรงแสนดียังไม่มีใครเท่าเป็นห่วงพวกเราเหลือจะเฝ้าพันนานา